สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า พ่อใหญ่ได้ยังพ่อใหญ่ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนแหละครับผม ผมไปอัน
หัวขวนก่อนพี่น้อง
ไปถากหญ้าออกจากให้อย่างหน้าผมก็เลยห่างบ่วงไว้อยู่หน้านั่นละก็เลยหนูมาสองตัว นี่ตัวหนึ่งกำลังสับอยู่นี่ครับ
เออ
นี่ตัวหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
หนูน้อยพี่น้อง
ไอ้ลูกกอกโอ้กัดเข่าขนาดเลยมัน
แต่ว่ามันอยู่ดีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ยมันจังเลยมันกินเข่าดอกกระเดียเนาะ
ได้สองตัวน้อยๆพี่น้องพอได้ไหม เฮ็ดกิน
พอได้มาออมสู่ หมอยัดกิน
เออ <laughs>
<laughs> กินอ้อมหนูได้จัดเอ้ย
มันมีอยู่เดะพี่น้องแต่ว่ามันใส่บ่ถูกมันตัวน้อยติพ่อใหญ่
มัน มันถือมันเที่ยวกับบ่ได้ดิ สัตว์ป่านี่มันได้หลายอยู่ที่พุ่นมันขึ้น
อืม
ขึ้นเหี้ยขึ้นหมอขนาดได้พุ่นนี่
เออเฮ็ดตอนนี้ยังสิแซ่บดีพี่น้อง ตำบ่
ดำยังละ
หั่นข่า หอมแดงเราพันเบิดพ่อใหญ่บ่ได้
โอ้ พวกสุกบ่ทันมาอยู่ท่านตื่นนี่ไดบุ
แต่แม่ลูกบ่ได้ติได้บ่
ข้าเสมียแล้วอย่างนั้นผู้นึง ไปทางกู หมาหลายหลายหมานี่มันหลายคักแต่ ปาด เรามันก็บ่ไล่กัดคือยังหมาหมู่อยู่นี่ดอก
อืม
หมูหมานั้นมันทางนี่มันถ่าไล่กัดคน
ไล่รถ
อืม เอาไปอ้อมใส่พริกแห้งเด้อครับนี่ แห้งพริกแห้ง สำบายใจแน่เนาะมื้อนี้ไปถากหน้าแล้วแล้ว ก็แล้วแต่ข้างทางนี่ซื่อเด้
อืม
แต่ว่า ข้างคันเทียท่านนี่ท่านได้เฮ็ดอยู่
ป๊าดพ่อใหญ่ใส่หลายเลย เผ็ดเดะ โอ้ หยังอีกน้อบาด พ่อใหญ่ใบนั้นกำลังสิตกออกจากถาดแล้ว
โอ้สัดๆแน่ว่าไง เดี๋ยวใส่ตะไคร้ก่อนเด้อครับพี่น้องเขาสิไปขัวใส่กันใส่ก่อน เอิ้นว่าขัวอ้อมละ ตัว พ่อเขารักกันกันดีหรือ
หนูแซ่บ
มันได้หลายตัวนี่ถึงมัน ทั้งไปพ่อคือกันแท้ของเพื่อนนี่ไหม
กล้าเอาบ่
จักบ่เคยเอาของผู้ใดสิเอาบ่บ่นี่ ยันบ่เอาดอก
บ่เคยลักบ่เคยเอา
กับ กันที่เอาก็ย่านเขาเจ้าว่า
หา
หากินคือกันก็สิมาเอาของกันเนาะย่านวางซั่นล่ะ
แม่น
บ่บ่มองมาง่ายดอก <coughs> มาผมก็ได้อยู่ไหม ไปหาผมก็พอได้กินอยู่ พวกเขาเจ้าหาเขาเจ้าก็อยาก กินคือกันเนาะก็เลย บ่เอาดอก เห็นแล้วก็อย่างนี้เขาจะไปยืนมึงมัน
คันคันยืนเบิ่งแล้วมัน
เมียนมันสิเปียวของกัน
เกิดกิเลสทันทีเลยว่าติ <chuckles>
เมียน คือปลากินเบ็ดมูนี่ล่ะ ถ้าเห็นมันกินเบ็ดของเพิ่นจะไปยกเบิ่ง
อืม
มันสิตัวน้อยตัวใหญ่ก็สร้าง ไม่กินก็กินอยู่หั่นล่ะ ถ้าคันคนเคยเอาเนี่ย <laughs> เอาเลยดิ มันก็บ่เป็นหยังหรอกว่าเอาของเป็นอีกหน่อยซั่นลางคนเขาเจ้าบ่มีกินเขาเจ้าก็เอาไปอยู่ไปกินซื่อ บ่แม่นว่าสิไปหายามเอาหมดคือสอดแจ้ง ก็บ่เป็นหยังจังซั่น งั้นแต่บ่ได้ผมก็เอาให้เด้อคันผมไม่พอตัวหนึงเขาเจ้าเปียว
ใส่หน่อเด้อพ่อใหญ่พอแล้ว
เจ้าเปียวผือเนาะ ผมมันใส่เบ็ดปูหยังเว้นว่ะป๊าด ที่นั่นผ่าตัดแล้วใหม่ๆซั่นแหมบ่ทันได้ดีซ้ำ หมู่ยิงเขาเจ้าเปียวผือเปียวผือนั่นล่ะ ปคอใหญ่กินเบ็ดมีแต่ตัวซ้ำพี่แม่นแหมอย่าใส่เหยื่อปูไง อยู่ทางน้าเอาฟ้าไปหาน้าเคยหยุดไหม พระเจ้าละเสียงไว้วะพระเจ้าย่านเขาเห็นไหมเขาพยายามไหม
โอ
พระเจ้าเสียงใส่ถุงไว้วะ
้ อา
แล้วว่าได้ถุงยังละย้ายวะนะ บอกจากปากดอกเท่าก็ได้
อา
ปลามันนะได้ปลามาใส่น่ะกินเบ็ดพระเจ้าเลยเอาไปอยู่ไปกินแล้วนะเบ็ดผมนี่แหละเนี่ยมัน เห็นพอกินบ่ได้สนุก
เออ
เอาตัวเดียวลงมันพอต้มปานใดดอกเอาไปอีกนี่สนุกอยู่ในของผมนี่หลายอยู่ที่สนุกเอาให้เลยดิ เพิ่นว่าโอ้ข่อยจะมัน บ่เคยพ้อคนแบบนี้เที่ยหรือคนนึง ส่วนมากมีแต่จมให้กันบัด
เออพ่อใหญ่เป็นตาแซ่บอะ
เสียบตัว
สุดยอดเลยมันๆพี่น้องไปพ่อใหญ่เรา
ตัวหนูมันต้องเฮ็ดจังซี่เด้
เอาไฟเราคือบ่ลุกบัดนี้ อืม ลุกอยู่
ลูกดอก
บัดนี้เราก็สิคั่วคั่วจนมันแห้มเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ยามมันสุกพุ่นแล้ว
จ้ะปลาพ่อใหญ่ โอ้แต่ว่าแม่ไหม้แล้ว
มันบ่ใหม่ดอกนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าขัวหนูขัวให้หม้อมันเหลียงซะก่อน บ่แม่นว่าขัวมีน้ำนี่นี่มันแห้งมันสุกเลยเดินี่
พ่อใหญ่แมงไข่หนูติ
เออ
ว้าย หนูคือมีไข่
เอา บัดนี้เขาสิ อันนี้เขาเอิ้นพุงเขาหนูมันมีสองพุงเด้
อืม
แต่นั้นบ่มีไตแค่นั้นล่ะเออมันบ่มีบี มันบ่มีบี
คือบ่มีบีบเลย
บ่มีดิ เอานี่เฮาใส่น้ำเลยครับบัด
ฮ้อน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 
นี่ นั่นมันยังสิเฮาก็ คนออกใส่กัน
สุดใจเนาะแล้วจังขูดหนู
น้ำแซ่บมันอยู่นี่ล่ะเพราะว่าเฮาปรุงเคียงปรุงหยังแล้วมันจะออกมาหากันนี่ล่ะ
โอ้พ่อใหญ่ ได้หลายตะละสองตัว
สัตว์ป่ามันเป็นจังซี่ล่ะสันติว่าหันหากินยากเลยเนาะ
อือหือ
โอ้
ปาดหอมห่วยๆเลยพี่น้อง
อะไปพัก นั่งใส่จักหน่อยกันนะ หลายๆก็บ่แซ่บนี่เพิ่นนี่ก็ได้ สมหัวสมควร
ใส่แล้วเอาไว้โดนบ่ได้เด้พ่อใหญ่
ซ้ำบีเลย
อืม ซิมมึงดู โอ้
อืม เข้ากันแล้ว <coughs> สิอยู่คนละหมอง
อืมเป็นไงพ่อใหญ่
โอ้พอพอพอ
โอ้แซ่บคักแล้วพี่น้อง อ่าน่ากินแล้วล่ะจ้าพี่น้อง
มาเด้อครับพี่น้องบัด
เอาบัดไปคือขี่จักรยานบัดมาคือได้ย่างบัด
มันเอาไปบ่ได้มันจะเป็นร้อยเป็นเก้าสิบแปดเก้าสิบ
ป่า
อ่ะพี่น้อง
มาเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อครับบัดนี้
อ้อมหนูอ้อมหนูพี่น้อง
ไปใส่บักหลายมือจังได้
อย่าว่าลืมข้าวจ่อยๆ
<laughs> กันมันลังกับเจ้าไว้น้ำมันเจ้าเลยมันเอาบ่ทัน ไอ้แน่ว่าเพิ่นไป จะไปต่อสนุก ไปรถ ผมกำลังม้วนยาสูบอยู่ ไปตื่นกันบาดนี่ไปใกล้ๆจึงห่วงเนาะ
อ่า
เออกล้ากล้าขึ้นห้วย ได้ออมแล้วบัดนี้ว่าหังบ่มีแนวกินอยู่บ่ได้หาปลาจักเที่ย หัวเนี่ยแหละครับผมทาง เพิ่นดอกกันแท้ทางหญ้าทางหยังแล้วแล้วก็สิ สิลงด่างอยู่ดอกครับเพราะว่าบ่มีสมปลากินจักตัวหรอก
ตอนนี้กำลังยากนำนายเนาะพ่อใหญ่
ต้องเป็นเป็นจังหวะตัว
จ้ะ
ตัว คันแท้เฮาก็ต้องไปอัดไว้ เพราะหนูคือมันดีแต่ว่า
อ่าฝนตกใหญ่มาสิบ่น้ำสิบ่ได้ขังนา
ตกบ่ตกก็บ่เป็นหยังดอกเราต้องอัดไว้ที่นี่เนี่ยมันตกอยู่แล้วล่ะ
อืม
ฝนบ่ตกผมก็ใส่ฝนเทียมอยู่นี่
เออเป็นตาแซ่บแท้พ่อใหญ่น้ำเลี้ยงหุยๆ
พอสุกมันบ่เห็นมาเลยเด้อมัน มาเด้อพอสุกแม่งวยกินข้าวเด้อ ใส่เพิ่นไปเอาปลาขวัญว่ะ
เอาปลาขอนเฮือแม่นบ่สำบายบุ
ปลาขวัญ ปลาขวัญของผมบ่บ่ไข่มาง่ายหรอกคนผู้นี้
ปลาขอนน้องทมจั่งใด
มันน้ำบกหลายเด้อ
เอ้ามันเพิ่นเซาสูบน้ำน่ะมันเคยบ่ค่อย
เสาสูบ เสาสูบอันเขาเจ้าก็สูบเป็นหน้าปีนี่เด้ สูบไปดิ
อืมแซ่บ
โอ้มันหลายกว่าก็บ่ดีดอกมันเป็นออกหวาน
ตาแซ่บพ่อใหญ่ โอ้แดดส่องตา
ถ้ามีดูก็กินได้
ตัวน้อย
หนูหนูเท้าพอดี
ได้ อย่าอยากได้ตัวใหญ่เด้อพ่อใหญ่
โอ้ยพอได้ไปหาเขาก็อยากได้ตัวใหญ่หมดนั่นละ ตึกยังไปตึกแหนั่นละบ่อยากได้ที่ตัวน้อย อยากได้ตัวใหญ่ๆ
อืม แซ่บ เลียพ่อใหญ่ดูกข้างกินได้เบิดเลย
กินได้หรอนะ ตอนห่างกับห่างกับเจียวกับลังนี่แหละครับพี่น้องห่างกับห่างอยู่หน้าเจ้าของนี่ละ กะว่า ยามมื้อเช้า ก็สิได้ลงมาว่า เขาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เราอยู่แค่อยู่หั่นล่ะ ก็จะได้ไปยามก็พอดีก็ถือพอได้อ้อมได้กินนี่ล่ะสิได้หลายก็บ่ได้หลายดอก ว่าสิพาลังไปดมหูเราไฟอูดเอาพะนะโอ้ย ย่างความตัวเพียงซื้อก็ล้มบ่นี่แม่มันก็บ่ดมให้เลี้ยวหูแม่ จะได้ตวนสาดไว้เฒ่าคักเลยดิเขียวก็บ่มี แต่ใจสู้อยู่ว่ะ
เป็นหวาน โอ้
นำมืองานเถอะ
หมูตัวนี้แซ่บคัก
นั่งเฝ้าอยู่หั่นล่ะถางหญ้าพอถางหญ้าก็ได้
พอได้ไปเป็นหมู่
อืม ลุกขึ้นขาหลังฟันกันอยู่เนาะมันก็ โอ้ย <laughs> มันจากว่ามันนั่น ใส่บ่วงมาสิละหนูหลุดจากบ่วง จะลัง คุบว่าคุบบ่ถือเจ้าของล้มปีนไปเลยไหมป้า ท่านพ่อเพิ่นบ่เอาเลยว่ะ
พ่อใหญ่จะต้องเอา อั่น เอาถ้วยห่างไปนำไปใส่น้ำให้เขากินยามวัน
มันก็มีน้ำกินอยู่ดิ
มันร้อน โอ้ น้ำนำบวก
น้ำเออน้ำเรื่องกินทั้งนอนเล่นอยู่หั่นละ
อืม
เออหมายามเว้นนี่มันก็หื้นกับคนล่ะ มันตากแดดหลายมันก็ร้อนมันขนหลายเนาะ นี่ก็ที่ ดวงใจแน่แล้วล่ะ เพราะว่า มันเหลือแต่ข้างเคียงตัดได้โอ้ยสบายใจก็ลงวาบเลย
เอาพ่อใหญ่ ใส่ผักอันนี้แซ่บตั่วล่ะ
เจ้าได้น้ำไป
น้ำยัง
เจ้าเอาน้ำไปใส่
บ่
คันเอาอยู่แม่ยังเขาเด้อ
บ่ทันได้ อั่น ถางหญ้าแล้ว ทันได้จูด
เอาเอาเอากิน
เฟืองแล้วอยู่
เอาแล้วกินเราจะลูก
ว่าบุญบั้งไฟบ้านเฮานี่ล่ะ อันตำบลขวาวนี่วันที่เก้าวันที่สิบนี่ล่ะ แล้วนี่ก็
แต่ว่ามื้อใดดอกหั้งมิดอิ่มซิมอยู่
เจ้าบอกกันโซแซมาซั่นเด้แต่บ้าน บ้านเชียงเหียนนี่ตำบลขวาวเฮากันล่ะเขาเจ้าสิเป็นวันที่เจ็ดเด้ หนากันยังว่าอยู่เด้ บ้านนั้นบ่เอาน้อยก็ต้องเอาใหญ่ต้องเอาทุกปีให้ได้
เป็นบ้านในตำนาน
<laughs> บ้านพญาขวาม
บ้านเชียงเหียน บ้านพ่อปอมเป็นบ้านพญาขอม บ้านผาแดงนางไอ่ ไสเกาะ อยู่พู้นบ่
แม่น ผาแดงนางไอ้มันอยู่ ปุ่นที่อุดรพุ่นดิ
อยู่ร้อยเอ็ด อิหยังเกาะ ไอ้ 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 อั่น
อืมที่เจ้าพักแวนต้น
บ้าน อั่น เมือง เมืองสีแก้วผักแว่นเมืองของ
อืม
อั่น พญาหยังเกาะ ผาแดงบ่
บ่จักเด้ ผาแดงบ่มันอยู่เมืองผาพงหมดบ่ นี่พญาขอมเพิ่นอยู่บ้านยังเหียนนี่แหล้วเบิ่งมันยังทางไปวัดป่า บ้านนั้น มันบ่มีดอกบ้านนั้นใดสิมีหนอง อันน้ำอ้อมบ้าน
อ้อมบ้าน
โอ้ยผมเป็นบ่าวไม่ใส่เบ็ดได้แต่ปลาตัวเฮาฉันนี่ปลาดุก แต่ว่าย่านคักคักมันหก ไปก็พยศนี่แหล้ว
เชียงเหียนเพิ่นเป็นบ้านเก่าบ้านแก่บ้าน ผาแดงนางไอ่ เพิ่นสิมีหมู่บ้านเพิ่นสิเป็นหนองน้ำอ้อมบ้านเลยเดะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นคู คูบึงเนาะ
ที่จริงเชื่อมกันหมดเด้เจ้ามาตัดทางที่เป็นนั่นนี่ซื่อดิมันสิเป็นหนองน้ำอ้อมเลยดิ ก็หอกดอนกันมาแต่หันน่ะหมู่อื่นบ่มีดอก เอ้ยจะมาหลายคักของหอกดอน บักพร้าวนี่กำลังสิพอ เป็นน้ำเป็นหน่วยนี่ <laughs> เจ้ามันเป็นเหรียญมุนเมื่อตลอด แต่ว่ากะหอกดอน ก็มีบ่ได้กินดอก แต่หังดื้อดื้อ แต่ว่าบักเขียบบักม่วงบักขามมันนี่แม่นเพิ่นหมดนั่นล่ะ
อืม อ่อมหนูตัวนี้แซ่บคักเด้อพี่น้อง มันแซ่บคักไป นัว พอดีเลย อืม อืมนะ
มีมีตับบ่ดิ
หือ
พวงตับไงนี่ใส่บ่ อืม นี่ส่งสัญญาณหรือว่าลมมาก่อน
มันก็เดือนพฤษภามันก็
อืม
เดือน ฝนเข้าแล้ว
คือว่าฤดูแต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ยจะผันแปรไปดิ เอา จากห่มเฮามาดีๆมันนี่ก็เปลี่ยนไปดิเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งห่มใหม่เราก็ฮู้ดอก
ปีนี้ก็ฮอดเดือนพฤษภาไวแท้ล่ะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เขาเจ้าว่าแปดสองหนแม่นอยู่บ่วะ
หือ
แม่นอยู่บ่
จัก
ได้ยินผู้ใดเนาะว่าปีนี้แปดสองหนปานนั้นแม่นอยู่บ่ จักบ่ทันได้ฟันธงว่าแม่นบ่แม่นเด้อครับพี่น้อง นี่ ตัวเก่ง แซ่บที่สุด ถาม พี่ถามน้องเขาจะกันว่า หนูเฮ็ดขวยนี่ เขาใส่วิธีใดเอาขวยออกมาจากหูเนี่ย
ดาก ดากหลุดออกมาแม่นบ่
เบิ่งคักๆก็เด้ ว่าสิยิงเอาสินี่ถือปืนตะกี้มันอายุยัง มันตาดีหูดีเนาะ
เนี่ยดัง เอาดังแท้
บ่เด้ เป็นหยังคือลุบเขาลุบออกเนาะนี่แต่ มันเอาดากล่ะ
อืม
มันเอามันเอามือขวด ขวดข้างหน้าขวดไปขวดไปพอขวดอันพอล้มจากตัวตัวของแล้วมันสิดันออกมาเลยไหม
อืม
เบิ่งแล้วก็เป็นเป็นหนูแม่ลูกอ่อนเป็นหนูอันมัน
นั่น
หนูที่ที่ออกลูกออกหยังนั่นล่ะ
ไปเฮ็ดรัง
ตัวก็เลี้ยงปืนขึ้นแล้วเนาะ ห่วย มันบ่มีหนูตัวเดียวสำนีตัวถึงหมดย่างไกลหนีเลย แต่ก่อนมันใส่ปืนหลายคนเนาะ
ถ้าเว้าเรื่องปืน จะได้ตัด อืม
ดิ
กระดูกอ่อนไปเบิดแล้วลูกเนาะ
หนูซ้ำนี่เนาะ หนูซ้ำนี่กระดูกซ้ำนี่ละ
แซ่บคัก
เดี๋ยวจับนะแล้วก็ไปกิน
เอาเลย
อืม
ไปกินแต่มันท้องมันแซ่บ ดูคางแซ่บ
กินแล้วก็เมาหนูซะบัดนี้
<chuckles> บ่เมาดอกติ
โอ้ยพ้นเฮาหลายคักเด้อ
งวดนั้นมันก็มันคักเนาะนั่นเนาะมันก็มันก็เมาแล้ว อืม
โอ้ ได้อีกง่ายบ่บุบาด มันแซ่บเพิ่นอีหลีวะ อืม มันก็อยู่กับการคั่วกันอ้อมเก่าแล้วว่าแซ่บบ่แซ่บบ่ได้ อันนี้ต้นน้อยหลายมันมุน อันนี้ต้นน้อยนี่สลายเลยที่บ่เห็นหยังนี่
แม่นส่ำนี้แซ่บพอดีเลยพ่อใหญ่ อืม ข้างมันนี่แซ่บ
เอาละ
โอ้พ่อใหญ่นั่นห่าง
ไอ้หนูพี่เราจนว่าเนาะ บัวได้หนูมามาฝากมูนเหมือนมาออมจะก็สิกินได้มันว่า
อืม
เฮ็ดตอนนี้ไงโคโลเคเรนะมันน่ะละว่า แม่นกับเราล่ะเออมัน มันก็คือปลาแหละคันว่าฝักมันสิมุนหลาย
โอ้เอาตัวนี้เฮาแบบ แซ่บคัก เดี๋ยวจะค้ำกัน โอ้มา เฮาก็กินหนูมาแซ่บคักแน่พ่อใหญ่กินหลายได้หลาย
จังน้อยสิ กูใส่ผักกระเดาดอกมันก็นั้นเป็นยอด จักสิได้บ่ได้ดอกว่าหนูอะไรหายากยาก
อืม
หาปลาบ่หายากปานหนูเด้อ <laughs> เอาครับมื้อนี้ก็ได้ <coughs> ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ของสุขุสุคนเด้อครับ ผู้ไปผู้มา เดือนห้าเดือนหก ผมเรียกกลับบ้านกลับซองหรือว่าไปหาพี่หาน้องสิกะ เดินทางรถทางเรือกะหรือว่าทางอากาศทางหยังสิกะ ขอให้ตลอดปลอดภัยกันสุขุสุคนเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ